สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ทานข้าวเย็นกันครับ เมนูนะครับ ทอดดับเบิลไข่ ใส่กะเพรากรอบ พะแนงหมูนะครับ ซอสนะครับ ข้าวสวยนะครับ ช่วงนี้เทศกาลเข้าพรรษานะครับ ก็เลยกินข้าวแต่กลางวันนะครับ งดเหล้าเข้าพรรษานะครับ ช่วงนี้นะครับ เรามากินข้าวกันครับ ข้าวเย็นครูบ้านพักนะครับ ชีวิตของบ้านพักครูนะครับ อยู่กันยังไงนะครับ สุดยอดจริงๆ อร่อยมากๆนะครับ แต่เสียดายลืมใส่น้ำปลา แต่ก็สุดยอดครับ ดับเบิลไข่ อันนี้พะแนง ตัวไหนก็อร่อยครับ ทำเอง อร่อยเองนะครับ อร่อยไม่ซ้ำ จำสูตรไม่ได้ครับรุ่นนี้ วันนี้ใส่อันนี้ วันพรุ่งนี้ใส่นี้ เมนูเดียวกันนะครับ โอ้ หมดทุกอย่างครับ วันนี้นะครับ อิ่มตัง อิ่มจัง ตังอยู่ครบนะครับ ไม่มีบิ่นเลยครับวันนี้ สบายใจไทยแลนด์ครับ เดี๋ยวกลับมาดูครั้งหน้าครับ ว่าเราจะกินอะไรกันนะครับ ในห้วงเทศกาลเข้าพรรษานะครับ สวัสดีครับ